Nice. สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแน่นอนว่าตัวละครใหม่เข้ามาก็ต้องมาหาช่อง FallDy ก่อนนะสำหรับพื้นฐานตัวละครโซเบตครับมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @TheHuntShop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
ใช้โค้ด FallDy มีส่วนลดด้วยนะครับ มาเริ่มกันกับในส่วนของ Emblem ก่อนนะ Emblem เนี่ยผมแนะนำว่าเป็น 6 ส้ม 6 ขาว คีไม่คีอันนี้แล้วแต่ละกันนะครับ ทีนี้มาอยู่ในส่วนของ Battle Item อันนี้ผมแนะนำว่าจะเป็น Eject Button ก็ได้ จะเล่น Full Heal หรือว่าอะไรก็ได้ อันนี้แล้วแต่ถนัดละกัน แต่ว่าที่ผมเล่นเนี่ยผมจะเล่นเป็น Eject Button มากกว่า ก่อนที่จะไปในส่วนของ Held Item เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวของ โซเบตเนี่ยมี 2 สายก็จะมีสาย Bitter Blade กับสาย Psycho Cut นั่นเอง ทั้งสองสายเนี่ยมันค่อนข้างต่างกัน ในส่วนของ Bitter Blade เนี่ยจะไม่เน้นการ Auto Attack เท่าไหร่ เรียกว่าเน้นไปที่การ Auto Attack เพื่อแบบใช้ Boost Attack เฉยๆ แต่ว่าถ้าเป็นสาย Psycho Cutter ครับ มันก็จะค่อนข้างจะอาศัยการ Auto Attack ค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะว่าเวลาเล่นคู่กับท่า Nitro Charge หรือว่า Flame Charge เนี่ย มันจะทำให้ Attack Speed มันสูงขึ้น แล้วก็เน้นไปที่การ Auto Attack เป็นส่วนใหญ่นั่นเองครับ ทีนี้ Held Item นะครับสำหรับสาย Bitter Blade หรือว่าสายปาดนั่นเองนะ ก็หลักๆผมแนะนำว่า 2 ชิ้นนี้เป็นหลักครับ อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยแล้วแต่ว่าจะชอบไปทางไหนก็ได้ จะใส่ผ้าเหลืองเอาไว้ฟาร์มต้นเกมตีไวก็ได้ จะใส่ Razor Claw เอาไว้ฟาร์มต้นเกม หรือว่าจะใส่เป็นแบบกึ่งแท้งไปอย่างเช่นพวกแบบ Resonance Guard หรือว่าจะเป็นผ้าแดงก็ได้ครับ หรือว่าจะ ใส่โทรโข่งอยู่ในก็ได้ อันนี้แล้วแต่ชอบละกันสำหรับชิ้นสุดท้ายครับ แต่ผมบอกเลยว่ายังไง 2 ชิ้นนี้ยังไงก็ควรใส่ไว้นะสำหรับ Bitter Blade นะครับ ทีนี้อีกสายหนึ่งครับ ก็คือสาย Psycho Cut กับ Flame Charge นะ Psycho Cut กับ Flame Charge เนี่ยผมแนะนำว่ายังไงก็ควรจะห้อยผ้าเหลืองเอาไว้ละกัน เพราะว่าการโจมตีปกติเนี่ยถือว่าค่อนข้างสำคัญ จะไม่ต้องใส่ดัมเบลก็ได้ครับ เพราะว่ามันเน้นไปที่การ auto attack เนาะประมาณนี้ละกันสำหรับโซเบตอันนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีว่าแต่ละคนจะถนัดไปในทางไหนนะครับ อันนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดนะ มาในส่วนของน้องคาโบก่อนครับ น้องคาโบเนี่ยเริ่มต้นมาจะมี 2 ท่าก็คือท่า Lava Plume กับอีกท่าหนึ่งเป็นท่าพุ่งนะ Lava Plume เนี่ยหรือท่าระเบิดพลังไฟอันเนี้ยครับก็ไม่มีอะไรทำ damage 1ครั้ง แล้วก็การโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยมันจะมี damage เสริมนะ ลองสังเกต จะสังเกตว่ามี damage ขึ้น 3 อัน อันนึงมาจากการ auto attack อันนึงมาจาก buff ไอตัว buff ท่าแรก แล้วก็อีกอันนึงมาจาก Razor Claw นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรหลักๆก็คือใช้ 1 ครั้งแล้วตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับ อีกท่าหนึ่งเป็นท่าพุ่งครับ พุ่งไปแล้วได้ buff ในการโจมตีไวขึ้นครับ ก็เป็น buff เพิ่ม Attack Speed นั่นเอง ก็ไม่มีอะไรนะสำหรับท่าพื้นฐานของตัวคาโบครับ เลเวล 5 พัฒนาร่างเป็นโซเบตครับ แล้วก็เลือกได้ระหว่างบิทเทอร์เบดกับไซโคคัตครับ อันนี้ผมจะขอไปที่บิทเทอร์เบดก่อน อีกท่าหนึ่งเป็นท่า Phantom Force กับ Flame Charge นะ เอาเป็นท่า Phantom Force นะครับสำหรับภาษาไทยมันคือ Ghost Dive นั่นเองนะ อยู่ใน Move Revenant Lens ครับ อันนี้เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนึงสำหรับตัวละครโซเบตนะครับ Passive เนี่ยมันจะเปลี่ยนตอนเป็นโซเบตนะ ผมเริ่มจาก Passive ก่อนละกัน Passive ของโซเบตนะครับจะมี 2 อย่างหนึ่งคือ ถ้าโซเบตโดนโจมตีตัวโซเบตจะวิ่งไวขึ้นครับ สูงสุด 2 stack นะ จะสังเกตด้านล่างเห็นไหมเราจะวิ่งไวขึ้นครับ ทีนี้อีกหนึ่งความสามารถของ passive โซเบตก็คือเมื่อโซเบตโจมตีศัตรูจะติดสถานะ พลังงานรั่วไหล หรืออีกอย่างก็เรียกว่าไฟไหม้นั่นแหละครับ มันสามารถ stack ได้สูงสุด 6 ครั้งนะ แล้วเมื่อครบ 6 ครั้งเนี่ยมันจะแรงเป็นพิเศษเลย จะสังเกตว่าไฟไหม้ทีละ 64 เลยนะครับ อันนี้คือ stack เต็ม แต่ถ้า stack เดียวจะสังเกตว่าแค่ 16 damage เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ชาร์จโจมตีของโซเบตเนี่ยมันจะเปลี่ยนจาก 2 ชาร์จเป็น 3 ชาร์จด้วยครับ ชาร์จโจมตีของมันจะเป็นการโจมตี 2 ฮิต ประมาณนี้ถือว่าค่อนข้างจะแปลกกว่าตัวอื่นนิดนึง และอีก passive หนึ่งครับก็คือทุกครั้งที่โซเบตใช้ท่าอะไรก็ตามนะครับ จะได้ชาร์จโจมตีนั่นเองครับ เมื่อเข้าใจในส่วนของ passive แล้วไปในส่วนของท่าเริ่มต้นบิทเทอร์เบดไม่มีอะไรครับ เดินเป็นท่าที่สามารถเดินไปใช้ไปได้นะ ชาร์จปาดฟันหลักการมีแค่นี้ครับ ในส่วนของท่านี้นะครับ เมื่อใช้งานโดนศัตรูนะครับ จะทำการฟื้นฟูเลือด ถ้าเลือดเราเต็มนะครับ มันจะเป็นเกราะแทนนั่นเอง อันนี้ถือว่า เป็นท่าที่ค่อนข้างจะเข้าใจง่ายเลย ไม่มีอะไรเลยง่าย ๆ อย่างนี้เลยครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือท่าเนี่ยตอนเป็นขั้น plus นะครับ จะฟื้นฟูเลือดมากขึ้นนั่นเอง ส่วนท่า Phantom Force ครับ เมื่อใช้งานเราต้องเล็งก่อนนะว่าจะพุ่งไปทางไหน เมื่อพุ่งไปแล้วครับ เราจะหายตัว แล้วเราก็จะออกมาในทิศทางที่เราเลือกได้ด้วยนะ ว่าเราจะออกไปทางไหนครับ เห็นไหม ประมาณนี้ครับ ตอนที่เราหายตัวเนี่ยเราเป็นอมตะด้วยนะ ทีนี้ถ้า Phantom Force นะครับ เมื่อใช้งานเนี่ย เราจะเป็นอมตะแล้วพุ่งมาทำ damage แบบนี้ใช่ไหม damage ที่ทำนะครับ จะเป็น True Damage damage สีขาวทุกคนลองดูนะ เห็นไหม damage ขาวครับ Phantom Force ครับ cooldown จะอยู่ที่ 9 วิ แต่ถ้าใช้โดนนะครับศัตรู 1 เป้าหรือกี่เป้าก็ตาม cooldown จาก 9 วิจะเหลือ 6 วินั่นเองครับ สำหรับขั้น plus เนี่ยจะอัปเกรด cooldown นะจาก 9 วินะครับ เหลือ 7 วินั่นเอง แล้วเมื่อใช้โดนนะครับ จาก cooldown 7 วิจะเหลืออยู่แค่ประมาณ 5 วิเท่านั้นครับ ก็ถือว่าเป็นท่าที่ค่อนข้างดีที่สุดของตัวโซเบตเลยนะสำหรับ Phantom Force ครับ อันนี้ถือว่าเป็นสายพื้นฐานก่อนก็คือ Bitter Blade Phantom Force นะสำหรับท่า Phantom Force เนี่ยมันดีแบบนี้ทุกคนดูปุ๊บ เห็นไหมเราสามารถใช้ในการหลบ damage ได้นั่นเองครับ มี slow ด้วยนะสำหรับ Phantom Force ครับ มาต่อกันกับอีกท่าหนึ่งกันกว่า อีกท่าหนึ่งจะเป็นสาย Psycho Cut Flame Charge นั่นเองครับ Psycho Cut เมื่อใช้งานโดนศัตรูศัตรูจะติดสถานะ โดนลดเกราะนั่นเองครับ ไอตัวเลขเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ เพราะว่าในส่วนของ Database เนี่ยมันยังไม่เผยออกมา แต่ว่ามันมีลดเกราะละกัน แล้วก็เมื่อทำการโจมตีปกติจะสังเกตนะครับว่า cooldown ของท่า Psycho Cut เนี่ยจะลดลง อันนี้คือสาเหตุว่าทำไมเราถึงควรใช้ไอเทมในการเพิ่มความเร็วในการโจมตีของตัวโซเบตเมื่อใช้ท่า Psycho Cutter นะครับหรือ Psycho Cut นะ เพราะว่ามันจะทำให้ท่า Psycho Cut เนี่ยใช้ได้บ่อยขึ้น แล้วท่ามันก็ค่อนข้างแรงด้วย ข้อดีของท่านี้คือไม่ต้องชาร์จครับ แต่ข้อเสียคือเวลาใช้มันอาจจะต้องหยุดเดินแล้วใช้ มันจะต่างจาก Bitter Blade ตรงที่มันแบบเดินไปปาดไปได้นั่นเอง และเมื่อเล่น Psycho Cut ครับจะเล่นคู่กับ Flame Charge Flame Charge จะเป็นการพุ่ง แล้วหลังจากนั้นนะครับทำ damage ใช่ไหมแล้วได้ buff ตีไวครับ เหมือนท่าพื้นฐานเลย สำหรับตัวคาโบนะ แต่ว่าข้อดีของมันคือมันจะไกลกว่าแรงกว่า แล้วก็มันสามารถเก็บได้2 stack นั่นเองครับ ในส่วนของขั้นพัดครับ Psycho Cut เนี่ยมันจะเจาะเกราะมากขึ้นนั่นเองครับ และในส่วนของ Flame Charge ขั้นพัดเนี่ยมันจะได้ buff ตีไวมากขึ้นไปอีกนั่นเองครับ และผมขอแนะนำสายผสมละกันสายผสมที่เล่นได้นะครับ ก็คือเป็น Psycho Cut กับPhantom Force ครับ อันนี้โดยส่วนตัวผมมองว่ามันเล่นได้นะ ด้วยท่าแรกที่มันแรงอยู่แล้ว เราสามารถใช้ Phantom Force ในการที่แบบยืดระยะหรือว่าจะ slow คู่ต่อสู้ หรือว่าจะเป็นการทำ damage to damage หลบ damage ใดๆก็ตามเนี่ย มันสามารถที่จะแบบเอามาเล่น adapt กันได้ครับ อันนี้ส่วนตัวผมมองว่ามันโอเคนะถือว่าค่อนข้างดีเลยสำหรับสายผสมนี้ครับ แต่สายผสมที่ผมไม่แนะนำเลยก็คือสาย Bitter Blade กับ Flame Charge ครับ เหตุผลง่ายๆ คือมันก็ปาดปั๊บแล้วก็พุ่ง มันก็ได้แหละ ถามว่าได้ไหมมันก็ได้ แต่ว่า Attack Speed ที่ได้มามันก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วจังหวะที่เราชาร์จตีอ่ะ มันก็เสียดาย Attack Speed ไง แต่ถามว่าได้ไหมมันก็ได้แหละครับ อันนี้ก็ถ้าใครชอบแบบไหนก็แบบนั้นละกัน แต่ข้อเสียก็คือเราไม่สามารถแบบ เห็นไหมเราไม่สามารถพุ่งไปชาร์จไปได้ คือถ้ามันทำได้เหมือนมาฟ็อกซี่นะ ผมว่าสายนี้เอาจริง ๆ ดีนะ จินตนาการว่าเราแบบเนี่ย แล้วปุ๊บแล้วเราไม่ต้องใช้ eject อะแต่เป็น Flame Charge แทน โอ้ยผมว่ามัน work นะ แอบเสียดายครับที่มันไม่ได้ ถ้าได้เนี่ย work เลย แล้วก็มาอยู่ในส่วนของ Unite Move กันครับ Revenant Lens ครับ Unite Move ครับจะเป็นการเล็งแล้วเมื่อพุ่งผ่านคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้จะติดสถานะผิดปกติก็คือเป็นเรียกว่าเป็นสถานะรอยดาบแล้วกันดูนะ เมื่อพอศัตรูติดสถานะไอ้รอยดาบเนี่ยศัตรูจะไม่สามารถทำอะไรได้เหมือนติดมึนนั่นแหละว่าง่ายๆครับ และเมื่อเวลาผ่านไปอีกแป๊บหนึ่ง ก็จะระเบิด damage ครับ ค่อนข้างแรงนะ อยู่ใน move ของตัวโซเบตถือว่าแรงมาก แต่ ครับ ถ้า ตอนที่คุณติดสถานะผิดปกติสถานะรอยดาบอันนี้นะ คุณใช้ การล้างสถานะไม่ว่าจะเป็น Full Heal ไม่ว่าจะเป็น Safeguard Happiness ไม่ว่าจะเป็น Unite Move คูคูลินหรืออะไรก็ตามที่ล้างสถานะไอ้ดาบเนี่ยออกได้นะครับ Unite Move ของโซเบตก็จะไร้ความหมายทันที นี่คือวิธีแก้ Unite Move โซเบตครับถามว่ามันดีไหมมันดีมากมันแรงมากครับแต่ข้อเสียของมันคือมันล้างได้นั่นเองก็สำหรับตัวละครโซเบตพื้นฐานก็ประมาณนี้ครับใครชอบสายไหนเล่นสายไหนไปจัดกันได้แล้วก็ใครที่มีแนวทางมี held item มีอะไรแปลกๆก็คุยกันใต้คอมเมนต์ครับว่าไปสายไหนอะไรยังไงนะแบบใครมีไอเดียอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม <laughs> เชี่ยมันเชี่ยเขินว่ะเขินเขิน ใช่ไหมแอคจัดช็อตเนี่ยโคตรแอค
The final stretch! You're on fire!
เชี่ยเวอร์จัดช็อตเนี่ย มันเก่งไปเลยล่ะ ว่า
You're on fire!
โอ้โหสวยจัด โหเวอร์จัดอันเนี้ย ไม่เอาไม่เอาอย่าเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ อั้นไว้อั้นไว้ก่อนอั้นไว้ก่อนยังไม่ถึงเวลา เฮ้ย เนี่ยมันล้างได้ครับ full heal มันล้างได้เว้ย เชื่อฟูฮิวมันล้างได้ นี่ไงตัวนี้ไง โหแต่แรงโคตรดีอะบอกแค่นี้แหละ อืม อือหือ อือหือ โอ้โหเล็งพลาดว่ะ แล้วเราแม่งมีพวงด้วย ถ้าเวลเกิน15ได้ผมเกินไปแล้วเอ้ยอย่าพึ่ง โอ้โห สำหรับตัวละครโซเบตก็ประมาณนี้ครับผมบอกเลยนะครับว่าถ้าไม่เข้าใจแล้วไปเล่นแบบสุ่มๆเนี่ยเอาจริงๆมันก็ถือว่าจะรีดศักยภาพออกมาได้ไม่เต็มที่แต่ถ้าเกิดว่าเข้าใจผมเชื่อเลยว่าค่อนข้างจะแบกแรงไหวระดับหนึ่งเหมือนกันครับผมสำหรับคลิปวิดีโอคลิปต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวติดตามรับชมกันได้เลยครับขอบคุณครับ